สบายดีพี่น้องมือเขาสิได้เข้าป่าคือเก่าพี่น้องมือนเขาสิเข้าป่ามือนไ้เข้าไปเฮ็ดแห้วแล้วเฮ็ดกับดักเฮ็ดกับดักมูป่าเหมือนเลยเพราะว่ามูป่ามันเริ่มเขากินมังบกนะเขาสิไปเฮ็ดแห้วอ้อมไว้นะมือนี่สิมัไปหากินพี่น้องเหมืนอนีลยไปผู้เดียวคือเก่าเหมืนอนีลยหลังจากเฮ็ดกับดักแล้วเขาก็สิได้ซ้อนวิธีเกียกระหอกหรือว่าตอกระหอกแล้วก็ซ้อนวิธีตอผ้าอันพร้อมหลายๆคนก็อยากหูเขาทามมานะอยากหู và hao son này này họ sẽ lấy son này bằng นีมันจะเป็นทรายสลิงหรือว่าทรายเบลูธีปี่เราสื่อแล้วมาผ่านมาสักกันนี่เด็กพี่น้องหอยโมมันความทางมันเที่ยวตลอดแถวนี่นงบอกนี่หอยมันจะเป็นปลาเหล่าขเขามันทางมันนบ่ เขาในเลยเขาเช็ดกับดักนี่แหละเขาเช็ดนี่พี่น้องขั้นตอนตับอิด là เขาโคดคุมเลือประมาณ12เซนกับดักหมูป่าเขาเาสังเกตเห็นไหมแปนน็ดน้อให้มันเล่งก,ก็ไม่แปนน็ดน้อเห็นเปล่าเวลาโมมาใหญ่กนะันเลเห็นเปล่าเลงเลยโอ้บ่พี่น้อง เอาหางเสื่อมเนี่ยใหญ่เลยนี่มาบวกแต่ว่าให้เราสังเกตบึงบอดโมทีโมูมันขามเราสังเกตหอยโมนะนี่คือเนื่องหอยโมใ,ใหญ่เลยนี่เห็นมาพี่น้องหอยโมูนี่ใหญ่เลยมันขามเลยเราต้องเอาเสือกหรือว่าสายสลิงครับประกันตัวมันบกเขาขี้มียังนะเราซื้อนะ เป็นตีมันกับกเขาขีมยังนะ่บสา,ายสลิงนะครับมาเหยียบนะครับประกันลอยส่วนลอยเบผาผาดเดี๋ยวบางสายเหี่งเขาากันมาเลยไอ้หนอนี่บอกคัดมันเลยนี่ขัดมันปุ๊ เห็นป่ะพี่น้องอาหาใบใหม่มาปลูกไว้เลยเห็นบ่เห็นเลยทานมาเหยียบนี่ยประกันเลยซ้ายตัวนี้ก็หยับมันเห็นกะว่าฮะยังมัดใส่เอาใหม่มาซบใส่กระบังมาซบใส่มันเห็นการที่เอามาเห็นแหงมูนี่พี่น้อง เพราะว่าบอลบอลเขาเห็ดเขามาตรงหยีหยบบอลทางมันไปเขามาตรงหยียับ,บน,น,นเะบเขาเห็ดแบบระวังเนะเพราะมันติดกินเขาไหวเอโม่เนี่ยถือว่าเขาเขาสิม,มาเห็ดแหวในมือน,นั้นทันในคืนนั้นเขาบไปอาบนา้ำบริสูสบูเลยเพี่น้องสบูแผลหามเด็ดขาดเพราะว่าเขามาเห็ดแหวมันมติดกินเขานะสบู่เดี๋ยวงดไว้เลยในคืนนั้นคือเขาจะไปมืออื่นในคืนเขาไปอาบนา้ำอาด้วยเต่บูนใส่สบูนะ ให้พี่น้องเข้าใจเหมือนกันถ้าสู้สบู่เลยมันเสตติกินเข้าเนาะเาเห็นเหห์มูหัวมันดังมันดีตาบอดีพี่น้องจืดผู้ใดหลายๆคนก็นสิหูแหละบางเห็ดเาสังเกตบางพี่น้องสำนึงบ่เห็นนะเนี่ยสำนึงบ่เห็นเราเห็ดไหวในประมาณสี่มือสี่มือหรือห้ามืาอขยันหนึ่งแล้วเห็นเห่เห์เนี่ยมูป่านะ เบิ่งหอยมันเป็นองค์ความใหญ่มันออกแต่ดงใหญ่มันลงหากินมันกระบอยู่หลุมนะเบื้องหอยมันนี่พี่น้องค์บนในแนวเฉดเห็นบ่มักบกนี่ยกำลังเริ่มสีเนาวลรืมันหลดเด้มันสุกแล้วมันหลดมันเนี่วัวมูมันจะเขามากินอันนี้เป็นแต่ปีกากเลยเห็นไหมเป็นองค์ที่เบื้องมันนี่เลยแต่เนี่ยมูมันหย่อมแต่แต่ปีกายเป็นมันี่ย หูป่ามันย่ำแต่เราเรามาเฮ็ดไว้แต่หัวปีเดิน 10, เกาเดินซิบเรามาเฮ็ดไว้เดินซิบเส็จแล้วมันจะเขากินในเวลามันหลอนหมดนเห็นบหมพี่น้นอ,นองตอนนี้แล้วเาสร็จนะโอก็มังบกอันนี้กองกองอยู่สังเกตด้วนยะพี่น้องนี่มันกินหนูตะปิกายนะนี่ปีนี้ย่งปีนี้สังเกตเห็นมันกินเหน็นบหมนี่ ตัวเป็นปองสิเป็นนูหน่อยพี่น้องนูนน้อยน้องนูบัวใหญ่ด้องนูสิเป็นนูทองค้าวนูหน่อย้าวันนูวายตัวมันใหญ่นูวายมันสิเผาเลยใหญ่ทุกมันเผาเลยจะขึ้นค้นผ่าเนี่ยนะสิเป็นนูนูวายนูใหญ่สิเป็นสิเป็นกระหอกกระหอกกระแตเนี่ยอินเนี่ยสังเกตเหนี่ยมันในแทวเดียวกันเช่นเหวพี่น้องแ็ดกับดักมูปลานะ เพราะว่ามันกระบกเบิ่งเต็มมดมันกินมันกำลังหลดนะมันกินตัวเก่าตัวใหม่แต่มันกินตัปีกายเียแต่พี่นี่มันจะเขามากินเก่าเพราะว่ามูนี่ถ้ามูมันบรักไปได้เนี่ยมันจะเขากินคูปีถ้าว่ามันก็บักบกมันบกหลอดนะพี่น้องถ้าว่าจะเป็นมูใหญ่มูเป็นหมูเถาะนะมูจะลอยไปาโลกขึ้นเมื่อมันจะเขากกได้แหละเขาท็เดียวเลยแล้วเลยหมูตัวนั้นมันรักที่สุดถ้าว่าหมูประมาณ ห้าสิบโลสี่สิบโลหกสิบโลเนี่ยมันมันสิเข่ากูปีเลยมันเข่าตลอดหมูจะพวกมันบลั๊กไปได้แต่เขาเห็ดเขาตระวังบอกว่าดังมันดีหมูเห็ดลองเบิ่งมือนี่ต้นนี้เขาเทียนใกล้ๆเลยน้องต้นนี้ เลิกประมาณประมาณาเช้าเสร็จ มาจนี้มาขัง tuyệt được không? Em bảo cái nó xâm lệch Ta này nè bốc nè Bốc ันเห็ดเป็นตัวอย่างจแตใ่ให้ปอกเขาเองให้ปลอกบ่อยมันเห็นนะเดี๋สังเกตเลยพี่น้องบ่เห็นเลยนะี่แต่คนก็งยังอยากจะเห็นเลยขึ้นมาเหยียบด้วยเนดะเห็นบ่ขึ้นมานี้ซ้ายมันนเะี่เป็นคันมันเห็นมั้ยตีว่าเขาเล็ดเห็ดแหลกอะไรพี่หน่องสองสาลังแหละ มันก็บ,บอกงายไปได้ดอกเห็ดนะลังหนึ่งประมาณเสาหนาที่ทะเลาะไปไม่เมื่อยพี่นอ้องมักบกในสมัตเห็นให้กินตัางหนามอะไรเพราะว,ว่ามันไม่หนามมันไม่หนามอ่เห็นบางงวควายมันมักกินเลยมันอเมีนเนยนในพงค่างกระต่ายไหมเนะ่นเนาะมังบกเนี่ยใช่วานมังบกอยู่ทงผู ตัวใหญ่ใ,ญใญขึ้นมาตะยามแหวเจอหางหนกขึ้นมาเห็นแหวมาเจ,หหจหหอหางนกเจอหางนกยังบางๆเลยไข่ฮะก็หนยนึงไข่มันขึ้นมาตะเห็ดแหวอยู่ลุมหลังจากที่เหาขึ้นมาตะเห็ดแหวพี่นอ้อง หล,ลายคนก็ถามมาว่าให้เฮาในซ้อนวิธีเจียรกระหอกให้เบิ่งหรือว่าต้อกระหอกนะนี่เฮาตัดอังกฤษไทยเบิ่งเฮาตัดมันสิเป็นขาป่าบุหรีร่ก็มักแหนงนะสังเกตเด้อพี่น้องสังเกตใบกนะันน่เห็นบ่มันจะซอนวิธีเจียรกระหอกนะเอาเละเๆะออกเขาตัดประมาณ คืบหนึ่งหรือว่าซิปเส้นแล้วจะอยากตัดนะนี่นี่ไปบอกพี่น้าะไปตัดให้เบิ่งสเกตใบมันเลยเพี่น้องนี่สเกตใบมันนี่แถวโคธรรมดาบ่มีมีแต่แถวดงแคมดงแคมยังไงมีนี่บัตรถ้ามาสังเกตว่าทาการพี่น้องนี่นี่ วิธีห่อผ่าวิธีห่อผ่าแยกกระหอกกันนะหรือว่าตอกกหอกเนี่ยให้เ่าสังเกตสังเกตควันใบมันีองเด้อเห็นบ่เหาสังเกตนี่ให้เ่าผ่าแนวนอนเลยพี่น้องเนี่ยแนวนอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่์สิบปลายเบิ่งเด้อนี่เ่าผ่าแนวนอนผ่าให้ควันมันในจากจากควันหนึ่งกลายเป็นชองนะคนคนละคนละเบื้องนะผ่าเด้อพี่น้องเนี่ยเนี่ย บน,นี่เห็นบ่แล้วนี่พี่น้องนี่ยในสังเกตนี่เนี่ย,กกนนยผ่าเห็นบ่นี่เห็นบ่ถต่ว่าข้าพผ่าพิษนีมน่มันมันบ่มีตี๋อยู่มือนกันถามว่าข้าพผ่าเน,นี่อีกนี่บ่ได้เหมตีวมันเสียเลยตี๋เมันบ่มีเลยตี๋เมันเดี๋ยวมาคอยเดี๋ยวมาคอยแก้ออกเลยพี่น้องเด้อ เนี่เขาค่อยแกเอาเลยมันชิมีตี้ยมันเห็นบอกขาวๆจนจนเขาถึกใจพอแล้วเขาจะเอาเขาแกออกคอยดะเอาเขาแกแห้งมันตี้ยเตี้ยมันบานระเบไดนะเนี่ยเห็นบอกไปหน้องยสังเกตนีะเห็นบอกเนี่ยขาวๆเา,าเอาเล็บเอาออกไม่หนึ่งก็ได้เนี่ยเอาออกเนี่ยยิ่งก่อนเนี่ย ตึงเอาแต่ตีลงเลย้อกเป็นหลักมทกคั้เลยแล้วมาทบลงเลยทบเห็นบ่มเขามือยับเขาแล้วแต่นียับเขาแลเดียวเขาบีบปลายมันเลยเองเหมือนเดเขาบีบเห็นบ่บีบดให้บ่เขาบีบอะไรเนี่นี่ที่เจาะหอก เวลาเฮาเจียกกระหอกนะพี่น้องเวลาที่เฮาเฮาเฮาเจียกกระหอกนะบางทีถ้าว่าเฮาเฮาโบเห็นกระหอกนะเฮาเฮาเจียกดังๆังโลก็ได้ยดังดังโลดถ้าว่ากระหอกมันตอบเฮาเลยเฮาคอยพรเสียงลงอีกมันตอบเฮาโกคันแล้วก็มันตอบกระหอกเทียดคันปุ๊กมันตอบกระหอกบันี้หลังจาก มันเข่ามากเลยกับเขาเห็นมันประมาณสิบเมตรหรือว่าห้าหกเมตรนะเขาคอยคอยรอมันนะลองขับเขามันว่าลูกมันเลยว่วส่วนลายก็บหอกโตแม่เนี่ยยเขาไหวเด้อยพี่น้องว่าโตโตผู้นี่หรือว่าัวเถิกเนี่ยบ่ปันใดกับมันมันเขาอยู่คันถาว่ามัน มันบลักยังนมันสิเข่ากันเห็นมันในระดคนท้ามกระทามาว่าพุ่มหนึ่งเฮิบ่มนจังเขาอิงตามกระทาว่ากระหอกมันลายมันกระสิเขาไวแต่บหักมันบลักมันกระสิเขาไวนะส่วนลายกระหอกมันอยู่ตัวเดียวมันหมักเข่าไป่นอะเราอยู่ช่องโตนี่บ่บบปันไดเขายุแต่ใส่เวลาเฮิงเวลาเขาเจียกเนี่ยเขาดูด เวลาเขาเห็นกระหอกนะเฮาพังประมาณหาหกวิเขาเอาเองพังอีกทำนี่มันตอบเฮาหรอกมันตอบเฮาเลยโอเคกระหกอกขนานั้นต้องได้แทบดนี้หลายๆน้นกระทมมาว่าผู้ที่อยากเฮียนอยู่เฮือนนะพี่นอ้องหรือว่าคาคาบ้านหรือว่าคาเฮาใส่ลาบใส่ก่อยนะคาอยู่บ้านก็ได้กันแต่ว่าเขาจะให เลือกเอาเอาตัวมันเป็นดอกเ้อพี่น้องเอาตัวเป็นดอกเอาตัวแกกับบแกนะอ่อนกับอ่อนเอาตัวพี่ปันกลางกะพาขือกันนั่แหละพี่น้องแต่ว no ่าคาบานกับคาบานกับคาปลาเนี่ยแต่ว่าคาบานเนี่ยมันมิมิติอูเบื้องหนึ่งแต่เขาพาออกแต่ว่าคาคาปลามันมีมัดสองสามารถเอาไว้มัดสองได้แต่ว่าคาคาบานเนี่ยนอกจากเขา าพามาเลยเนาะเขาพามาเขาเบิงม um pues ันน mm ี่เขาเาบิ้งนี่เขาเบิงค <Mu> ือเด่นเยมันมันมีต <id> ีอยู่หละคือคือเบิ้งเขาจับนี่มันมีตีอยู่เละเบิ้งนี่เลยบบมีเลยเบิ้งนี่ทิมโลดก็ได้เบิ้งนี่เขาทิมโลดเบิ้งนี่ตเขาจับมันมีตีอยู่มันไม่ใช่เบิ้งเดียวหรอกาบานเนาแต่เขาเขาเรื่องคาบานเนี่ยคนถนัดแน่ได้จังหรือว่าคนที่เป็นถนัดเนี่ยมางานเจียกาได้แล้วแต่ มันบางตีมันสีบางเลยห่าห่าดูแห้งแลวมันมันจะขาดเนาอมันคือคาปาแต่่าคคาบ้านก็ก็ได้อยู่แต่่าคคาตัวนี้มันมันสีดังแห้งบัตเนทาห่าเกียดกระหอกเขามาาหลิที่เขาเอามันแบบได้้เขาถามนะเวลามันเขามาเขาตีงไปได้ถามว่ามันเขามาาแลวเวลามันหอกมันเดียวครับมันมันมันบริเวณห่อหรอกกระหอก เขาก็ค่อยถ้าว่ามันเห็นเ่าแล้วมันจึงเขาก็บบสนใจมันเขาก็จึงเขาก็โบตีงกันเวลามันไปก็เอาจึงเกี่ยมอาุธเขานะขันผได้อยาางูโห่ได้เฉยได้มมันเข่ามาง่ายกับหอกถ้าว่ามันบุรักพี่น้องเจ้าเจียกพุ่มหนึ่งนี่ถ้าว่าก็หอกลายๆนี่เจา้ายิงได้แล้วตัวหนึ่งเจ้านั่งบนเก่าเจ้าเจียกม,มากอีก ผมหนึ่งซีฮาโต้ผลขบบอลไดดงนะมันมันลายนะเพรอนเหตดคือเขาเห็ดเขาหลายคนกับสิเป็นแล้วเนาะพี่น้องอันน <den> ี้เรื่องสอนวิธีเจียกระหอกลายคนกับสิเป็นหลายคนกับบทท่านเป็นเลยค่ะเขาสอนแล้เขาบอกนั่นเลสังเกตการคักเนะเพรอนเราได้ยินเฮ็ดยืนชันกับคาปลาก็ได้เนาะคาบ้านตัวคอยบ่เอาตัวมันเป็นดอกเพี่น้องบ่เอาเป็นดอกสังเกตการคัก เบิ่งขึ้นอีกเธอหนึ่งนาะพี่น้อยน,ะนี่ข้อยเขาเทิยมตัวน,นะนี้นยนะี่เทียมนี่ยมาเบิ่งเตียวมันเห็นบ่เนะนี่ยเตียวมันคักกนะันบ่ค้อยเห็ดบ่ ตัดเนี่ยเป็นคอสำหับใครเพี่น้อง <c oughs> ถ้าว่าเาขาดงมีขาเนี่ยเขาอยากเอามือเฮียนอยู่บ้านบ่เ,เขาตัดเขาตัดเป็นคอเป็นคอชันๆแล้วเนี่เขา,าใส่กระตุกอยาก่างไรเพี่นอ้องปอนใส่กระตุกเอาน้ำใส่อย่าอย่ามันเหี่ยวนะลองเบิ่งตัดมาแต่ตาแต่ดงเลยลองมาเฮียนเบิ่งอยู่เฮือนนะบังใจเฮียนได้ว่ามันใจแล้วลองไปเจีย๊ยบเบิ่งก็องหอกอาลองได้ผลส่วนลายเขาเจีย๊ยบเนี่ยาก เจากตอนเสาเด้อพี่น้องเด้ตอตแล้วก็หอกตื่นไหวที่สุดบนเขานอกจากนั้นกับแปดเก้าโมงถึงสิบโมงเขาเหล่อจิยกนะมิ่งจะกสิบโมงประมาณสองโมงสองโมงแรกเองเขาเจิยกฮอดฮอดคำปับ๊บตอนนี้ก็หอ,อกมันอยากนอนแห้งไว้ลองเบิ้งพี่น้องบัดใบมันนี่ก็นี่พี่น้องนี่ใบมันก็มีประโยชน์กันได้ใบเพนนิ่นแต่สังเกตใบหน่อยๆก็ใบคา,าต้องเขาเจระห,อ,อ,กหอ,อกแล้วแต่อย่างเขามา อยากเป็นเสียงผ่านยังก็ไดเลยพี่น้องเห็นไหมเขาทับพร้เขาเลยเนี่ยใบอ่น <c oughs> ยอยนึงเสียงผ่านมัน มาอีกรอบหนึ่งนี่พี่น้องเวลาเขาตัดเขาบัปะาเดือนขวัญมันเนี่ยเขาจะจืดนะเห็นบอกี่น้องเขาพาพาพาแนวนอนเหนบมดเ่ยนี่บงแบบหนึ่งโอเคเลย้าว่าคนใหม่ๆที่ทาพาโปเป้นทาเขาพา เนี่ยเลนเล่าได้โมเป็นเลยพี่น้องนี่อยหน่บอนี่ผ่านเล้เล่าเลยนี่อยนี่เตียวมันออกคนละอันแล้วเลยนน่อยนี่โมได้แล้วแบบนี้เพราะว่ามันเมื่อไรเด้่เตียวมันเลยผีน้องการพาเบิรงครับไช่เขาพาตำขวัญมันพาใบมันโมมีเลยหน่อยนี่โมนี่อ้าวผีน้องการเจียกกระหอกเนี่ยเรือว่าตอกกระหอกหลายๆคนก็สิเป็นเลยเนาะ หลายๆคนก็สิบ่ทันเป็นนะนะเขาให้เขาบอกเขาเลยบอกเขาก็เป็นอยู่บ่ร้ายนนหนึ่งพอแกไขได้ง่ายซะลองไปเฮียบเบิ่งด้วยผี่น้องอยู่เหืื่อลำลองได้พน้นคาปลาหรือว่าก็มักแหนก็ได้อะหลังจากที่เฮาขึ้นมาจะเห็นแห้วซ้อนวิธีจียกระหอกแล้วเอาสได้กลับได้ผี่น้องมันี้ขอขอบจหได้เออพี่น้องที่เขามาเบิง่งและติดตาม ขอขอบใจเมืออ่อสุดกุคนเจอกันใหม่พู่แล้วในะโอกาสหน้าพี่น้องกลับก่อมเลยโชคดีโชคดีพี่น้อง